โอเค สบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาพบกันกับสาวหล้าอีกครั้งเนาะ มื้อนี้สาวหล้าก็สิมาตำตีนไก่ใส่ข้าวปุ้นเนาะ อ่า มันจะเป็นแบบตำแบบบ้านๆ แต่ว่าความแซ่บมันแน่นอนหลายพี่น้อง มาเบิ่งกันเลย อันนี้ก็คือ หมากพริกเนาะ หมากพริกกับหัวเทียมที่ตำก่อน แล้วก็มีน้ำตาล มีแป้งนัว แล้วก็มี หมากเล่นกับหมากนาวเนาะพี่น้อง แล้วก็อันนี้ก็คือข้าวปุ้นเนาะ อันนี้ก็คือ ตีนไก่เนาะพี่น้อง มาเบิ่งกันเลย โอเค ตอนก่อนอื่นหมดก็ ก็สิตำหมากพริกกับผักเทียมก่อนเนาะ ต่อมาก็สิใส่ แป้งนัวเนาะพี่น้อง ใส่แป้งนัวเนาะ แล้วก็สิใส่น้ำตาล แล้วแต่มักเนาะพี่น้อง ใส่หลายก็ได้เนาะ ใส่น้อยก็ได้ แล้วแต่ผู้มัก ต่อไปก็ หมักเล่นเนาะ สาระก็สิตำเป็นหน่วยเลย อืม โอเค บีบมะนาวลงเลยพี่น้อง บีบมะนาวลงไปเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปก็สิใส่ปลาแดกเนาะ ตองๆเนาะพี่น้อง ใส่ส่ำนี้ก่อน อย่ามันสิเค็มโพด หลังจากนี้เราก็สิเอาตีนไก่ลงเลยพี่น้อง ตำแบบบ้านๆพี่น้องเอ้ย แต่ว่าความแซ่บรับรองว่าแซ่บอีหลี ต่อไปก็สิใส่ข้าวปุ้นเนาะ อืม น้ำลายแตก โอ้ โอเคเนาะพี่น้อง นี่ก็อู้ ตีนไก่มันเต้นออกมาได้พี่น้องเอ้ย ซิม มันสิแซ่บหรือจั่งใดเนาะ ซิมมันก่อน อืม เติมน้ำปลาแดกอีกจักหน่อยเนาะ เพื่อความนัว เติมปลาแดกอีกจักหน่อย แล้วก็สิใส่น้ำตาลอีกหน่อยนึงเนาะพี่น้อง ชิมเบิ่งเนาะ อืม แซ่บหลายพี่น้อง การตำจะบานๆแต่ว่าแซ่บหลาย เทเลยพี่น้อง พี่น้องพี่น้องช่วงนี้ก็อากาศมันก็ร้อนหลายเนาะพี่น้อง รักษาสุขภาพกันเด้อ ย้านบ่สำบายพี่น้องเอ้ย ออกแดดก็ต้องได้กางคันร่มหรือว่าใส่หมวกนั่นเองพี่น้อง เดี๋ยวเราสิเป็นหวัดเป็นไข้เนาะพี่น้องเนาะ ตำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็สลากะสิกินเลยเนาะ นี่พี่น้อง ตำเองกินเองพี่น้องแซ่บเองมื้อนี้ อืม อืม แซ่บอีหลีพี่น้อง ตีนไก่ อืม แซ่บ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บทั้งนัวพี่น้องเลย อืม อากาศมันจะร้อนสลายมักจะกินส้มนะพี่น้องเนาะ อืม แซ่บอีหลี อืม แซ่บหลาย บักแปกอยากกินนำพี่น้อง เอามือหยิบเนาะ กินจะแซ่บหลาย อืม แซ่บอีหลีพี่น้อง ว่าสลากก็ตำแบบบ้านๆเนาะ เพราะว่าสลาก็อยู่ไร่อยู่นาเนาะพี่น้อง จะตำแบบบ่ครบรส แต่ว่า ความแซ่บมันแน่นอนหลายพี่น้อง ถึงหน้าตามันก็ สิบ่เลิศเนาะ แต่ว่าความแซ่บมันแน่นอน แซ่บอีหลี รับรองว่าแซ่บ อืม แซ่บ อืม กินไก่เขามักจะ เอามือหยิบกินเนาะ อืม แซ่บอีหลีพี่น้อง อืม สิเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย แซ่บ เบิ่งหน้าตามัน เอาอีกคำเนาะ อืม แซ่บอีหลี ฝีมือสาวหล้าเองเนาะพี่น้อง มันก็ต้องแซ่บอยู่แล้ว อืม โอเคเนาะพี่น้อง ตอนนี้กะ สาวหล้าก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะ ก่อนอื่นหมดกาสละการสิขอฝากช่องนำพี่น้องทุกทุกคนเนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดกระดิ่งให้สาวหล้าแหน่เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวหล้าเฮ็ดคลิปในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ก็สิขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า